สวัสดีครับ ผม K-Bank Pro Shop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Honda Jazz นะครับ เป็นรุ่น V นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ได้มาทำการเปลี่ยนวิทยุนะครับ เป็นของ Jazz จี เค เหมือนกันนะครับ แต่เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ พร้อมกับทำการไล่ระบบนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเนี่ยตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็ทำการไล่ระบบต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูเกี่ยวกับพวก control พวงมาลัยก่อนนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ source mode ก็ปกติเลยนะฮะ อ่า แล้วก็ไปที่ Home นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการตั้งค่านาฬิกา อ่า คุณพี่ครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
สิบสองห้าสิบเจ็ดครับ
สิบสอง สิบสองนาฬิกานะครับ ห้าสิบเจ็ด โอเค ตั้งแล้วนะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ตกลง โอเค นี่นะครับ ก็จะซิงค์ขึ้นมาที่ตัวนี้ด้วยนะครับ บนหน้าปัดของเรือนไมล์นะฮะ แล้วก็ไปดูในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ที่เราทำการติดตั้งขึ้นไปนะครับ พร้อมกับไล่ระบบนะฮะ เวลาเราถอยนะครับ ก็เวลาเลี้ยวนะฮะ เส้นก็จะกวาดเลี้ยวตามพวงมาลัยให้เราเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นออปชันที่ทางเราไล่ให้กับลูกค้านะครับ งานติดตั้งของเราก็จะเป็นไปในรูปแบบปลั๊กไวช็อกเก็ตนะครับ ไม่มีการตัดสาย ก็หมดห่วงนะครับในเรื่องของประกันนะครับ เพราะหลายท่านก็กลัวประกันขาดนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของข้อมูลรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการวิ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะมีกราฟแสดงผลนะครับ ขึ้นให้นะครับ เรียกว่าเป็นระบบที่ full option นะครับ ลงตัวนะครับ ไม่ว่ารุ่นท็อปนะครับ มีอะไรของเราก็ไล่ให้เหมือนกันกับรุ่นท็อปเลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นท็อปของ สิบสี่ สิบห้า นะครับ เป็นออปชัน เพราะว่าตัว สิบเจ็ด เนี่ยจะถูกตัดสเปคออกไปเยอะมากครับ โอเคนะฮะ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะฮะ งานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ Facebook นะครับ แฟนเพจ K-Bank Pro Shop นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ